สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พามา ผมมาส่งควายนะครับ ก็เลยได้มา พ่อนะครับกับพ่อนะครับ เว้าถือข้อกันนะครับ ผมแล้วก็ สิมา ถามนะครับ ความเป็นมานะครับ การเลี้ยงควายนะครับ แล้วก็แนวทาง ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า แนวทางของพ่อนี่เรา มีแนวทางจังใดนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะพาไป เบิ่งนะครับพ่อเราเลี้ยงจังใดนะครับ ไปครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับพ่อ
ครับผมก็คุณพ่อสาธิตครับผมเยี่ยมยินครับ
พ่อสาธิตเรื่องอินนะครับ พ่อมีชื่อเล่นไหมครับพ่อ
พ่อน้อยครับ
พ่อน้อยนะครับ ผมเดี๋ยวรบกวนพ่อเว้าเสียงดังจักหน่อยนะครับ
ครับผม
พ่อไอ้ที่อยู่ใดครับพ่อ
ที่อยู่กับอยู่เขตอำเภอน้ำมนต์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
โอ้ครับ
ก็เป็นบ้านเลขที่47ครับผม
โอ้ครับ
หมู่7ตำบลยอดแกงนะครับอำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม พ่อเว้าประวัติการเป็นมาในการเลี้ยงควายให้ได้ฟังหนะครับผม
ก็เลี้ยงแบบพื้นบ้านเฮาเนาะเลี้ยงควายก็ได้ก็
ครับ
แต่ก่อนก็เลี้ยงน้ำไห้น้ำหน้านี่แหละครับผมก็คอยพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ก็เลยมาเห็นน้ำน้องน้ำนุงเพิ่นแหละครับ เป็นสายนี่นะครับ จับครับเพิ่น
ครับสายจับนะครับ
อยากขอแบ่งน้ำเพิ่นครับมาพัฒนาสายพันธุ์ เพื่อ ให้แบ่งปันพี่น้องเฮาต่อไปนะครับ ถ้าจะมีผู้อยากแบ่งอยากปันที่มันหลายมากก็ปันกันไปเลี้ยงครับผมพัฒนาไว้
ครับครับ ผมว่า
อนุรักษ์ไว้อย่างนี้นะครับ
ได้ ครับ ก็ถือว่าเป็นอีก สายหนึ่งนะครับ ที่มาพัฒนากับควายไทยแล้วตอบโจทย์นะครับพ่อ
ครับก็
นะครับแนวทาง
อาศัยโครงสร้างนะครับเนาะโครงสร้างแบบสายพันธุ์เพิ่นอาศัย
ครับ
ว่าโครงสร้างมันใหญ่จังซี่เฮามาพาควายไทยควายหยังเฮาจังซี่ก็
ครับ
ไปพัฒนาไปหนาจังซี่ครับอาจจะใหญ่อาจจะโครงสร้างดี
ครับ
น้ำนมดีนี่ครับ
ครับ พ่อเลี้ยงมาโดนไปครับพ่อ
ก็โดนแล้วครับก็ ตั้งแต่ ยังอยู่โรงเรียนแหละครับเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนำพ่อนำแม่มาแต่สมัย
อืม
พุ่นล่ะครับแต่โดนแล้วล่ะ
อ๋อบ่เคยปะเคยถิ้ม
บ่เคยปลาเคยครับงัวควายมีตลอด พ่อได้
อ๋อ
จับได้บายกับน้ำงัวน้ำควายก็ โดนแล้วล่ะครับเลี้ยงมา
ครับ เป็นจั่งใดพ่อครับกับอาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายดีบ่ครับพ่อ
อาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาเนาะสมัยโบราณเขาเจ้าก็พาเลี้ยงพ่อแม่พาเลี้ยง เคยเลี้ยงมาสิก็ ว่ามันดีนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยครับพัฒนาไปนำ
ครับ ก็ นี่นะครับคอกอะถือว่าแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ พี่น้อง นี่ก็มี4ตัวนะครับพ่อกับตัวใหม่นะครับรวม
ครับนี่สี่ตัว ไม่
มีควายเผือกอยู่2ตัวนะครับ อันนี้หัวแต่มาฮอดนะครับ <laughs> เมื่อยนะครับขี่รถมาจาก
เมื่อยแล้วนี่ เมื่อยแล้ว
น่านนะครับวันจันทร์600กว่าโลเกือบ700โลนะครับแล้วก็ มาทางกาฬสินธุ์อีกนะครับ500กว่าโล เบิ่งนะครับ นอนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกไส้ของโกฮังนะครับ วันที่10ธันวานะครับสิครบ ปีหนึ่งนะครับผม เมื่อยหลายนะครับพี่น้องเดินทางไกล แต่ก็ มาพ่อเจ้าของ <laughs> วาสนานะครับค่อยมีเจ้าของนะครับ พ่อที่แรกพ่อเห็นพ่อ คิดจังไสครับ ตัดสินใจเอา
ก็เคยศึกษาให้กันครับเรื่องควาย สายมูนี่นะครับเนาะก็
ครับ
พยายามสิหามาตลอดก็บ่พ้อครับพอดีไปพ้อน้ำน้องน้ำนี่เพิ่นครับน้องชายเพิ่นแบ่งให้ครับผม ขอแบ่งเพิ่นที่แรกก็บ่คิดว่าสิเอาดอก
<laughs>
<laughs> คุยกันไปคุยกันมาถือข้อกันครับก็เลย
ครับ
ตัดสินใจเอาครับมาลองเบิ่งพัฒนาก็ของหาอยู่แล้วครับหายากจักน้อยครับช่วง ไอ้ซุมื้อนี้นะครับเนาะ
พ่อเห็นแต่รูปพ่อคือกล้าซื้อ
ก็ความเชื่อใจนะครับเนาะก็เบิ่งกันไปก็แนวเฮาหาแล้วมันก็
<laughs> ครับ
เห็นนะครับเห็นก็ถือใจก็ถือใจคนแน่ถือใจกล้วยแน่
ครับ
<laughs> แล้วตัดสินใจซื้อลองเบิ่งครับมาถึงมาฮอดแล้วก็ ถือใจอยู่ครับมัก
อ๋อ
นะครับ
ถือว่าโอเคนะครับพ่อ
ถือว่าโอเคใส่ได้ครับผม
บ่ผิดหวังนะครับ
บ่ผิดหวังนะครับโครงสร้างดีสูง สดดี
มัด ครับ พ่อนี่เห็นแต่รูปเห็นแต่วิดีโอนะครับที่ถ่ายแล้วก็ส่งมาให้กันเบิ่งนะครับ
เห็น
การมัดจำก็1,000นะครับมาส่งเลย
ซื้อควายพันเดียวครับก็ได้
ซื้อควาย1,000นะครับ500กว่ากิโลนะครับ
ซื้อควายพันเดียวก็ได้ครับ อยู่ในความเชื่อใจกันแหละครับ
ครับ
คุยกันถือข้อกับแบ่งกันไป
ครับ
ทำสายแบ่งกันไปพัฒนา
กล้าจำกล้ามาส่งนะครับพี่น้อง1,000นี่อย่าว่าแต่ค่าน้ำมันเลยนะครับค่ากินก็ เสี่ยงแล้วนะครับ
มาส่งกับใจถึงครับ
ครับต่างคนต่างใจถึงนะครับเอา
คนตั้งสื่อใจวัดใจกันครับคนบ้านเดียวกัน
ครับ คนอีสานคือกันนะครับ โอ้นอน แข้งขาใหญ่นะครับตัวเนี้ย หนานะครับนี่ลำตัวหนา
ลุกไม่ลุกลุกไม่ลุก
<laughs> เมื่อยหลาย เบิ่งนะครับ
ลุกขึ้นยังไหวได้ไหม
<laughs>
เอาลุกลุกลุก
ลุกมาแล้ว นอนหมดสภาพเลยนะครับพี่น้อง
ไปไหนลุกขึ้นนอนไหม
<laughs>
ไม่ยอมลุก
ตัวนี้นี่ พ่อที่เป็นพ่อพันธุ์ได้บ่พ่อในสายตา
ก็ในสายตานะครับเนาะก็คิดว่าสิเก็บไว้แต่เฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงหรือว่าประจำไว้ใน เขตนี่นะครับในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละไปคิดว่า
<laughs> ผู้ใด
ผู้ใด
สนใจนะครับใน สายต่างนะครับข้อดีของ พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับมันสิไปแก้จุดใดกับควายไทยพ่อ
ก็แก้โครงสร้างนะครับนะคิดว่า
ครับ
อาศัยว่าโครงสร้างสายนี้เป็นของเขาเขาเจ้ามันเป็นโครงสร้างใหญ่พัฒนาใส่ควายไทยเฮาก็ เอาเป็นว่าอาศัยโครงสร้างนะครับโครงสร้าง
ใหญ่เร็วเนาะพ่อเนาะ
ใหญ่เร็วอยู่ให้กระดูกโครงสร้างดีน้ำนมเขาดี
กระดูกโครงสร้าง ในเรื่องของน้ำนมมานำนะครับ
หลายเพิ่น
ก็ถือว่า ผู้ใดมักสายนี้ก็รอติดตามนะครับเดี๋ยวผมที่ขอเบอร์ให้ท้ายคลิปนะครับผู้ใดอยากผสมนะครับอีก พ่อมันจักปีผสมครับควายผู้นี่ครับ
ควายผู้ถ้าเฮาเลี้ยงเต็มๆเฮาเต็มผสมเลยก็คือประมาณจัก3 ปีพุ่นล่ะครับ
3 ปีนะครับ
จังสิเกิด ผสมได้
อาจจะ
อดเอาครับพี่น้องอีกประมาณจัก2
อดเอา
ปี
2 ปีนะครับเพราะตอนนี้ก็สิฮอดขวบแล้วนะครับพี่น้องสิฮอดปีแล้วนะครับเดือนธันวาวันที่10นะครับ
ฮอดขวบปี
ก็ถือว่าเป็นลูกโกหั่งที่ ตอนนี้เห็น2ตัวนะครับที่ผมเจอ หลังจากหันผมไปตามเบิ่งก็ บ่ทันเห็นนะครับพี่น้อง อาจจะมีหลงเหลืออยู่แต่ว่าบ่ทันเห็นนะครับ ก็มี2ตัวนะครับตัวหนึ่งอยู่ทางกาฬสินธุ์นะครับตัวหนึ่งไปเพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็น ที่น่าติดตามนะครับพี่น้อง เรื่องค่าผสมก็ใครว่ากันบ่พ่อ
คอยคุยกันครับนั่นละรอมือ
<laughs> ให้มันใกล้มือก่อนนะครับมันไกล
ให้มันใกล้มือแล้ววันนะคุยกันไปสายพัฒนาครับบ่
ก็ที่ สายพัฒนานะครับ
จังไดก็คน มักคือกันก็ได้คือเก่าครับแบบใดก็
ครับ เกษตรกรนะครับก็
มองที่ว่าซ้ำไหนผสมซ้ำไหนซ้ำไหนก็บ่สำคัญดอก
ครับ
พี่น้องเฮามักนำกัน
ครับ บ่ยากนะครับก็รอ มาเบิ่งนะครับผู้ใด ขอที่อยู่อีกนะพ่อหาผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งมาเยี่ยมนะครับ
ก็บ้านเลขที่47นะครับก็ ตำบลยอดแจงครับอำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ เบอร์โทรพ่อ
เบอร์โทรก็063ครับ
063
007
007
4520นะครับ
4520นะครับพ่อน้อยนะ
ครับผม
ครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเข้ามาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับหรือว่า มาปรึกษากันนะครับเกี่ยวกับการพัฒนานะครับ หรือมักควายนำกันนะครับก็มา มาเบิ่งนะครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็มา หาแนวทางนะครับ พัฒนาควายซอยกันนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมันสิเบิดไปจาก บ้านเฮานะครับ อีกจักหน่อยนี่ผมว่าสิได้ไปหาซื้อควายเวียดนามนะบัดนี้ครับ
อันเวียดนามมาซื้อเฮาเลยติ
ครับ เวียดนามมาซื้อเฮาไปเลี้ยงไว้หลายแล้วนะครับ ผมว่าคันเฮาบ่เลี้ยงนี่ อีกจักหน่อยได้ไปหาซื้อเวียดนามแน่นอนนะครับ กลับขึ้นมา สถานะเฮาก็สิแตกต่างนะครับ จากคนเคยเป็นผู้ตั้งราคา ต่อไปก็สิไปเป็น <laughs> ผู้ซื้อนะครับ
ซื้อเขาให้เขาตั้งราคาให้ขาย
ครับ เขาตั้งราคาเองนะครับ เขาก็คือสิเอาคืนเฮาหนักอยู่ดอก <laughs> ผมคิดว่านะครับ แต่ก็ บ่เบิดนะครับ พี่น้องซอยกันพัฒนานะครับ มันเป็นของคู่ บ้านคู่เมืองเข้ามาแต่ใดแล้วนะครับ อาจจะเป็นสายต่างสายหยังนะครับเฮาก็เอาจุดเด่นนะครับ มาพัฒนาสุดท้ายก็ไปที่ควายไทยคือเก่านะครับ พี่น้อง ความคิดอาจสิแตกต่างนะครับ แต่ว่าอุดมการณ์เฮาก็ยังสุดท้ายก็เป็นควายไทยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผม ก็ ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube วรชินาฟาร์มนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่า โชคดีนะครับ ผมได้มาส่งเองนะครับ ได้มาเห็นมาหยังนำนะครับ ได้พูดคุยก็ถือว่าโอเคนะครับ ผม ก็รอติดตามนะครับพ่อ
ครับผม
อีก2 ปี
อีก2 ปีครับได้เห็น
ได้เห็นนะครับ การผสมแน่นอนนะครับ ครับผม สวัสดีครับ